กินเมียคุยโทรศัพท์ไม่อิ่มแล้วแหละ
นะ
คุยโทรศัพท์ก็อิ่มแล้วไม่ต้องกินแล้ว
โน่นี่แหละเหรอ
อืม
ถึงว่าไม่ได้ไม่ได้กินที แล้วตัวเองทำงานอะไรเนี่ย ฮะ ที่ย่างเหรอ
กรีดยางแหละ
นะ
กรีดยาง
ที่ย่างเหรอ
อืม
โอ้ย ทำงานอะไรอ่ะ
ทำงานอิเล็กทรอนิกส์
อิเล็กทรอนิกส์อ๋อดู แพ้เราแหละเรากินย่างเอง อืม เรียนสูงนี่กินย่างนี่ อืม เรียนสูงนี่ เรียนวกโคลา อืมเรียนสูงปีสอง เรียนไว้แก่
อะไรนะ
เรียนไว้แก่นี่
อะไรแก่
อืม และน้องไม่มาน้อง ฮะ
น้องใคร
น้องตัวเองแหละ ฮะ
น้องฟ้าเนี่ยเหรอ
ฮะ
น้องใครน้องฟ้าเนี่ยเหรอ
น้องฝามีไหมอ่ะ ฮะ ฮะ
นี่เนาะ
ฮะ
เขาไม่ได้อยู่ที่ชลบุรี
อะไรนะอยู่ชลอยู่ชลบุรีเหรอ
ตอนนี้อยู่ชลบุรีแต่ตอนนี้น้องเขาไม่ได้อยู่ชลบุรีเขาอยู่ที่หนองคาย
อืมหนองคายเหรออืม
ใช่
อ๋อ เราอยู่สัตหีบ
อยู่อะไรนะ
เราอยู่สัตหีบ เคยไปไหมสัตหีบ ฮะ
สัตหีบก็อยู่ชลบุรีเลย
อ๋อ เรารู้สึกสัตหีบ อยู่ที่ อยู่ที่
ยังไม่ทางเรืออย่างเดียว
ไปฐานเรือ เดี๋ยวยำไปแต่ละทาง
พูดไม่ถูกก็ไม่ต้องพูดหรอก
นะ
พูดไม่ถูกก็ไม่ต้องพูดหรอก
อยู่อยู่สัตหีบ เป็นฐานเรืออยู่ ไม่ใช่ทำบนนะ ที่นั้นฐานเรือสัตหีบ
ทางเรือทางเรืออ้าว เรือเรือ
ไปทานพูดไม่ชัดเหรอโด อะไรนะคุยกับเรา ฮะ
อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
ใกล้เลย